ใจมันใจมันใจมันใจสบาย ดี ดี ดีดีดี
แต่ว่ามันเช็คอ่ะอ่าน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 
โอเค โอเค เฮ้ เยี่ยมเลย
เบิร์ด เบิร์ดหนึ่งสองอย่างว่ามันเช็คอยู่ว่าพอมันเช็คเราก็หนึ่งสอง
ดีดีดี คุมไว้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  แลบมาว่าสอง ดี
อ่านจังว่าอ่านจังว่า
เฮ้ย ไม่พวดไม่พวด เยี่ยมเยี่ยม
โอตุกูได้ เช็คโอตุกู
ดีมากดีมากดีมากดีดี
จังหวะนี้ก็ได้จังหวะนี้ก็ได้ ไม่เพิ่มนะไม่เพิ่มนะสมาธิดีนะ อ่าอ่าอ่า ขึ้นเลยยิ่งวัดต่ำ ยิ่งวัดต่ำยิ่งวัดต่ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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  เป็นเกมบ้างเป็นเกมบ้าง
คุมเกมไปคุมเกมไป
ตัดได้ตัด โอเค โอเคโอเคดี เต้ดีให้ถึงหน่อย ดีแล้วดีแล้ว
มันพยายามยึดจำจังว่าเนี่ยมึงอ่านมึงอ่านจำจังว่ามันยึดจำจังว่านะ สิ่งก่อนเลยมึงร้องมันเดิม
มีมาตัดได้ตัด ดีดี ดี ดี
เช็คเลยก่อนอะไรเบิร์ด
เต้ มาที่ดีมาที่มาที่ตัดได้ตัด
เช็คเช็คเลยเช็คเลย
เล่นเกม
เช็คแรก
ไม่บวชไม่บวชไม่บวชนะไม่บวช
เช็คแรกเช็คแรก อ่า เช็คแรกเย็บต่ำเช็คแรกเย็บต่ำ เช็คแรกเย็บต่ำเดี๋ยวทิ้งเลย เช็คแรก เช็คแรกเย็บเลยเบิร์ด เช็คแรกกับต่ำเลย เช็ค
ไม่บวชไม่บวชไม่บวชระวังระวังระวัง ระวังระวัง ล็อกไว้ล็อกไว้น้ำอยู่น้ำอยู่ มาที่มาที่
เช็คแรกเช็คแรก อ่าอะไร
พร้อมนะเต้พร้อมพร้อมดิพร้อมตลอดนะพร้อมตลอดพร้อมตลอดพร้อมตลอดแน่นขึ้นแน่นขึ้น พร้อมแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้น ขยับขยับเยอะขึ้น
เวลา เช็คแรกเช็คแรก
ขยับขยับเยอะขึ้น
เช็คแรกไม่ดีมันไม่ได้ที่เดียว
ขยับขยับไปขยับไปขยับไป พร้อมด้วยพร้อมด้วย
ไป ไป
พร้อมด้วยพร้อม พร้อมพร้อม พร้อมพร้อมพร้อม
ดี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 
เลยเลย สิบเอ็ดวิ หมดหมด รักษาไว้ไม่ฟาวไม่ฟาวไม่เต้ไม่ฟาวไม่ออกไม่ฟาวไม่ออกนะ ทำได้ทำได้
เต็มหน้า เต็มหน้า เต็มหน้า
โอ้ พร้อมพร้อม
ไปไปพร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้เยี่ยม โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมาก